แต่คนอกหักฟังเนี่ยโหน้ำตาแทบไหล
ที่จะทำอะไร แล้วต้องยอมทุกอย่างคือเป็นคนรองอย่างฉันใช่ไหมที่จะทำอะไรก็ได้
อย่าทำปากห้อยเดียว
ร้องด้วยลูก
ทำ เป็นมาทีหลังไม่ต้องพูด
มองแม่นี่มองแม่นี่
แล้วไปส่งออกเลย กดไลค์กดไลค์
แล้วแม่ก็น่าจะสมัครเล่นจะได้เข้าไปนั่นหลานได้เข้าเนาะ
ก็สมัครมาดิโทรศัพท์เครื่องไหนใช้ได้
ยอมเป็น วั
เปิด
แล้วก็เปิดแม่ไม่ชอบเปิด
วเป็นควาย ให้เธอใช้มาเท่าไร
แต่มันจะเสียตังค์เขาเน็ตเวลา
เพราะพี่จ่าย
ไม่มีไวไฟ
ยอมเป็นทาสรับ
รายเดือนพี่ก็ซื้อเพิ่มแค่นั้นเองไม่ใช่ทุกมีจ่ายรายเดือนพี่ก็ซื้อเพิ่มก็เล่นได้แล้ว
ใช้ ให้เธอเป็นนายใจฉัน
ถ้าโอ้ถ้า ลุงงบรายเดือนไม่ต้อง
และน้ำตาชอบมันไหล
ซื้อเพิ่มหรอก
เพลงช้าลูกเพลงเร็วเนี่ย
ไม่ทันเพลงนะลูกไม่ต้องรีบลูก
ที่คอยแอบเก็บอาการที่น้ำตา
เพลงมันช้าอยู่
ที่น้ำตาสาจบถ้าจบ ได้เดี๋ยว
ในโน้ตบุ๊กแล้วก็เลือกเลือกเลือกแล้วก็ write ลงมาใส่แผ่น
มี ลูกทุ่งมีใช่ไหม
มีหมด
เออเดี๋ยวพี่กดเพลงให้อะไรมาสัก
พี่จะไปเอาใบตอง ก็ที่ว่ารอใบตอง มีสำรองเห็นแล้วใช่ไหมมันจะไปตกอยู่ตรงนั้นแหละ ที่เคยได้มาใช่ไหมเนี่ย
ปากขวดแตกนะใช้ตรงนั้นนะยอด
สองกระป๋องสีเนี่ย
ปากขวดแตก
ตัวเล็กกันเหรอ
ที่ลงไป